เคล็ดลับเข้เล็กส่ง quest ป้ายให้ไวต้องไม่ไป map เข้เล็กไม่ไม่ไปแล้วยังไงจะเก็บเลเวลเข้เล็กยังไงนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเจอทีละสองตัวเฮ้ยขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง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 เก็บเลเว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 ลแบบคลาสสิกเดี๋ยววันนี้นะครับผมเอ็มจะพาทุกคนไปรู้จักกับเข้เล็กเป็น quest ป้ายซึ่งผมเคยทำคลิปก่อนหน้านี้แล้วก็ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามนะครับมีคนดูประมาณแสนล้านแปดคนนะครับ <laughs> ก็ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ตอนนั้นนะผมเอาเอ่อการเก็บเลเวลนะครับเอาแบบคำนวณแบบละเอียดเลยนะระหว่างเข้เล็กกับแมวน้ำเอ้ยไม่ใช่กับแมวอยุธยาซึ่งจะเน้นที่ job ใช่ไหมครับ แต่ผมจะบอกว่าถ้าเกิดเราเอา อี เอ็กซ์ พี ด้วยเนี่ยเข้เล็กมันน่าจะดีกว่าอย่างแน่นอนและ job ก็ได้ด้วย ยิ่งถ้าเกิดช่วงคูณแล้วกดสมุดคูณแล้วกดโคตรคูณอะไรไม่รู้เอาให้หมดใส่ของคูณเอาให้หมดเออแต่ว่ามันก็แพงอยู่นะ <laughs> อาจจะเป็นหมื่นแต่วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปรู้จักกับเข้เล็กและไม่ใช่ map เข้เล็กด้วยเว้ยเฮ้ยเออหลายๆคนอาจจะเคยไปแต่ผมก็มั่นใจว่าก็มีอีกหลายๆคนโดยเฉพาะมือใหม่อาจจะไม่รู้นะครับอาจจะคิดว่าอ๋อเข้เล็กก็คือ map ด้านขวาอ่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูนะครับก็ เนี่ยเอาไม่เดินดีกว่า <laughs> ก็อยู่ทางขวานะเพื่อนๆสามารถเดินไปสอง map ก็จะเจอ map เข้เล็กซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปอีก map หนึ่งครับที่มีเข้เล็กเหมือนกันเว้ยเฮ้ยและจำนวน monster นั้นน่าจะเยอะกว่าเว้ยเฮ้ย จะเป็นจริงหรือเปล่าจะใช่หรือไม่เป็นจริงหรือเปล่า เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ไม่เป็นไร ผมจะ warp ไปเลยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆไม่เคยมาไม่มี warp ไม่มี mem warp ก็สามารถที่เดินไปสอง map อยู่ทางขวานะเจอเลยแต่ว่าผมก็จะ warp ไปก็แล้วกันนะเพื่อไม่มีการเสียเวลาไงเยอะๆให้ลิ้นพันเพื่อไม่มีการเสียเวลาก็จะไปกันเลยนะ ผม warp เป็นนี่นะครับปึ๊บไป เขาสิเขา warp เขา warp เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไปไป ตอนนี้เราอยู่กันใน map ที่เรียกว่า เข้เล็ก ซึ่งเข้เล็ก ก็จะอยู่ข้างเข้ใหญ่ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก อะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่เกี่ยวเลยเพื่อนๆหลายๆคนอ่ะอาจจะไปรับ quest มาแล้วใช่ไหมครับอยู่นี่นะกด alternate อยู่นะครับเนี่ยผมรับมาแล้วเป็น Alligator นะทีนี้เราจะมาดูกันนะว่าเข้เล็กนั้นเปิดของกันครับของก็มีประมาณนี้ก็มีแมวน้ำนะครับเพื่อเอ่อเพิ่มโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับ monster ธาตุน้ำนั่นเอง อ๋อพิษมาพิษมา เดี๋ยวนะแป๊บนึง โอเค ไปเราเอาให้พีทพีท <laughs> พรีสไม่เดินตามอะไรเนี่ยงอนเหรองอนเหรอตัวเองเฮ้ย โอเคครับตอนนี้ผมเดินมาอยู่ประมาณกลางๆแมปเนาะเพื่อจะได้แบบเขาเรียกว่าเออเปิดโอกาสให้เห็น เข้เล็กมากขึ้นตอนนี้เป็นเวลาช่วงเช้านะซึ่งการหา monster ที่ช่วงเช้าเนี่ยน่าจะเยอะที่สุดแล้วแหละคนน่าจะไม่แย่งวิธีการนะครับผมจะเปรียบเทียบแบบเข้เล็กนี้กับอีกแบบหนึ่งนะอ่าซึ่งเพื่อนๆสามารถกดข้ามไปอีกแบบหนึ่งเลยก็ได้นะแต่ถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนนะครับก็สามารถที่จะคลิกดูไปให้จบก็ได้นะครับคลิปนี้ก็ถือว่าอาจจะไม่ได้ยาวมากเนาะหรือเปล่าเอ๊ะหรือเปล่าวะ <laughs> ก็อาจจะยาวก็ได้อะไม่เป็นไรก็ถือว่าช่วยสนับสนุนกันก็แล้วกันนะครับโอเควิธีการนะครับผมจะ เอ บี เนาะแล้วเราจะเริ่มนับจาก เอ บี ในการนับเวลาเลยนะครับ เพราะว่าถ้ากดกะถ้านับที่กัมมันจะยาวไปเนาะ เอ บี เนี่ยมันประมาณสี่นาทีนะเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนพร้อมมาแล้วเราเริ่มเลยครับไป เอ บี เสร็จเดินหาเลยเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ตัวนึงไปไหนแล้วเอาเฮ้ย หายเว้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วอุ้ยสองตัวเลยสองตัวเลยมาเราจะมาแข่งกันว่าระหว่างแบบนี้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 กับอีกแบบหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ตรงไหนจะเจอ monster เข้เล็กเยอะกว่ากัน แต่แบบเนี้ย ผมว่าข้อเสียเปรียบของเขาเลยก็คือ มันกว้างครับ และ monster กระจายโคตรจะทั่ว map เลยนะมันไม่ใช่กว้างธรรมดานะ monster ก็แบบหืมมันเยอะมันมันไม่เยอะ <laughs> คือ monster เยอะแต่ว่า คนตีก็เยอะ อ่ะ เสร็จแล้ว เราก็หาไม่เจออีก แล้วมันก็กระจายทั่ว map อีกโอ้ย คิดแล้วเหนื่อยแทนนะครับอ่ะเจอตัวนึงแล้วเจอตัวนึงแล้วใช้ได้อยู่เฮ้ยสองตัวเลยเว้ยเฮ้ยอันนี้คือข้อได้เปรียบของการที่คนน้อยในช่วงเช้า แต่ผมอะไปดูอีกแบบหนึ่งแล้วแบบเดินคร่าวๆนะครับยังไม่ได้จริงจังในการตีเนาะ ผมว่าเข้เล็กเยอะกว่าเพราะว่าการกระจายของแมปมันในในในเข้เล็กมันน้อยกว่านะแต่ยังไงเดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้เรามานับจำนวนก่อนดีกว่าว่าเมื่อกี้เท่าไหร่นะหนึ่งสอง เดี๋ยวผมขึ้นจำนวนดีกว่าเนาะจะได้รู้นะครับว่ามันเยอะหรือเปล่าหรือมันน้อย โอเคตีไปครับชุบชับชุบชับชับชุบชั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 บเย่ อะไรของผมวะเนี่ย ไปเอาเพลงอะไรมาจากไหนเนี่ย โอเคเฮ้ยเจอเยอะอยู่นะเจอเยอะอยู่นะ มันจะเปรียบเทียบกันได้ไหมเนี่ยมันรู้สึกเยอะอยู่นะแต่แต่ผมว่าเพื่อนๆทุกคนที่เคยมาแบบนี้จะรู้นะว่า เอ่ออย่างเช่นช่วงค่ำๆอย่างเงี้ยกล้ารับประกันกล้าการันตีเลยครับว่าเราจะไม่เจอเข้เล็กอย่างนี้แน่นอน โอเคตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับสองนาที ก็คือครึ่งทางแล้ว ก็ต้องบอกเลยว่าเจอเข้เล็กเยอะพอสมควรกันเลยทีเดียว เออมันเจอเยอะอยู่นะ เป็นเพราะว่าช่วงเช้าด้วยแหละ อืมแต่ถ้าเพื่อนๆไปเจอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไปเจอช่วงค่ำอย่างเงี้ยเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็เออเราทำงานเนาะหรือว่าวันเสาร์อาทิตย์เราก็หยุดพักไงแต่พอตอนช่วงค่ำๆเรามาเล่นใช่ไหมเราจะเจอ monster ที่แบบน้อยนิดกระจิตลิดหิ่งห้อย <laughs> อะไรวะเนี่ย เออ ก็คือมันมันเจอยากอ่ะอันเนี้ยเจอโอ้โหอันนี้ถือว่าเจอง่ายนะ อันนี้เจอง่ายนะ แต่ผมจะบอกว่า รับประกันเพราะว่าผมลอง test แล้วมันแตกต่างนะครับอันนี้ก็คือไม่แตกต่าง อ้าวเฮ้ย เช้าอยู่ยังมีคนอาจจะเจ๊เจ๊ไม่ทันอ่ะเจ๊เจ๊ ไม่เป็นไรนี่เจออีกแล้วเฮ้ยเจอเยอะอยู่นะเพื่อนๆเออเอาไม่เป็นไรผมให้เพื่อนๆตัดสินใจก็แล้วกันเพราะผมคิดว่านะส่วนตัวผมอ่ะอีกแบบนึงเยอะกว่าเจอบ่อยกว่าและที่สำคัญครับก็คือ ช่วงค่ำก็ไม่มีคนไปแย่งเว้ยเฮ้ยอันเนี้ยคนแย่งอย่างแน่นอน ไป เฮ้ยนี่เยอะอยู่นะใกล้หมดแล้วครับใกล้หมดแล้วครับตอนนี้ใกล้หมดแล้วนะครับใกล้หมดแล้วนะครับใกล้หมดแล้วเสียงแหบ <laughs> โอเคเราเริ่มก็ถือว่าเยอะอยู่นะถือว่าเจอเยอะอยู่นะครับ เออคือถ้ามันเดินเจอ monster ประมาณนี้มันก็โอเค แต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะ มันไม่ใช่อย่างนี้นะเวลาเราเล่นจริงอ่ะโดยเฉพาะตอนคืนนะครับไม่เจอเลย ไม่มีทางเจอ เนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกจะไม่เจอแล้วนะครับตอนนี้ เออเนี่ยปกติมันจะประมาณนี้แหละคือเดินประมาณสัก หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีเนี่ยเจอประมาณ ไม่รู้อ่ะบางทีก็ตัวสองตัวสามตัวเนี่ยไม่เกินนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมเดินมาเกือบเอ่อครึ่งนาที ก็เพิ่งมาเจออีกตัวหนึ่ง ซึ่งถ้าเราจะส่ง quest เน้นจำนวนถูกไหมครับเราเน้นส่ง quest แล้วก็อ่าเพื่อนๆที่มี วี ไอ พี อ่ะอ่าหมดแล้ว ตอนนี้นะครับ บทสรุปตอนนี้เราตัดภาพไปเลยนะครับว่าเราได้ทั้งหมดกี่ตัว โอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะไปอีก map หนึ่งซึ่งอ่าพูดง่ายๆอ่าผมพูดคร่าวๆก่อนถ้าเพื่อนๆจะไปอีก map หนึ่งนะครับก็คือเดินขวาเข้าวัดตรงนี้นะมันจะเป็น map เคใหญ่ เสร็จแล้วก็เดินลงครั้งหนึ่งก็จะเป็น map เคเล็กอีก map หนึ่งซึ่งคนไม่ไป คือประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาไม่ไป map นั้นในการตีเคเล็กแต่เขาไป map นั้นเพื่อไปตี Sea Otter โอเคไหม ซึ่งถ้าเราไปตี Sea Otter เราก็จะตายแล้วเราก็ไม่ได้เก็บ quest ด้วยเพราะว่า quest Sea Otter มันต้องเป็นเจ็ดสิบบวกนะครับ มาทีนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปอีก map หนึ่งหรือว่ายังไงดีหรือเราจะ warp ไปเพราะว่าถ้าเดินไปไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่า โอเคไหนๆก็ไหนๆละผมว่าเดินไปดีกว่าเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆมือใหม่เนาะจะได้เห็นนะครับว่า เวลาการเดินไปแมปนั้นอ่ะมันจะต้องผ่านอุปสรรคอะไรบ้าง แต่เพื่อนสามารถจะไปแมป Sea Otter นะครับหรือว่าเข้เล็กอีกแบบหนึ่งอ่ะได้ด้วยการวาร์ปไปที่แมวน้ำแล้วก็เดินขวาแมปเดียวเจอเลยโอเคไหม มาเดี๋ยวเราไปนะครับเราเดินไปก็แล้วกันเพราะว่ามันก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะเดินปุ๊บลงจุดล่างเห็นไหมครับแดงๆขวาล่างเอ้ยไม่ใช่ขวาล่างกลางล่าง พีทตามมาเถิด <laughs> พีทไม่ค่อยตามอ่ะงอนอะไรป่ะเนี่ยวันนี้เฮ้ยเดี๋ยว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 พี่ช่วยด้วยพี่ช่วยผมด้วยพี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะเอ๊ะชื่อพี่คุณคุณนะเนี่ยอ๋อ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะ อยู่ใน stream ด้วยนะครับเป็นสตรีมเมอร์ท่านหนึ่งนะครับโอเค ก็ใครดู Knight นะพี่เขาก็เล่น Knight แจ่มๆเลยนะครับ มา เฮ้ยมันเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเคทำไมเคเล็กไม่เยอะเท่าเคใหญ่วะ <laughs> เออเซ็งเว้ย คนเลเวลน้อยๆเขาอยากเก็บอะเข้าใจไหมครับท่าน พูดแล้วหงุดหงิดเว้ย <laughs> มาคราวนี้นะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเลยนะครับ นี่คือ map Sea Otter หรือว่าเคเล็กสองก็แล้วกันนะถ้าเพื่อนมาเคเล็กสองนะครับผมตั้งชื่อให้เลยเคเล็กสองมาเดี๋ยวคราวนี้นะครับเราจะเอาเมื่อกี้ไปตีช้านะเดี๋ยวนะตีช้า ลืมกดนะอุ้ยเอาเปรียบเนี่ย map นี้เนี่ย map เมื่อกี้ไม่ได้กดนะเว้ยเฮ้ย <laughs> โอเคก็เดี๋ยวเดินให้เพื่อนๆดูแล้วก็แล้วกันเนาะว่ามันเยอะหรือเปล่านะครับ โอเคถ้าทุกคนพร้อมมาแล้วใช้ buff นะครับเป็นการตัดสินในสี่นาทีครับเพราะฉะนั้นเริ่มครับไปลุย สี่นาทีจะเจอกี่ตัว <laughs> เฮ้ยไม่เจอเลยอะอะไรครับเนี่ย เฮ้ยปกติตอนผมมานี่เจอตลอดนะ เอาเป็นว่าเอาให้เพื่อนๆตัดสินใจก็อ้าวเจอแล้วเจอแล้วนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเจอทีละสองตัวเฮ้ย จะลากเสียงทำไมเนี่ย เห็นไหมเจอสองตัวเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเจ๋งป่ะเจ๋งป่ะเอออย่าเพิ่งโม้ดิพี่พี่อย่าเพิ่งโม้สิครับนี่นี่เห็นไหมเจอต่อเนื่องเลยเห็นไหมเป็นยังไงล่ะ <laughs> อะไรวะเป็นตัวร้ายอีกแล้วเนี่ย ขอเป็นพระเอกในใจเธอบ้างเถอะ เจออีกแล้วเว้ยเนี่ยเห็นไหม สบายแล้วก็เก็บสบายด้วยข้างบนเนี่ยไม่มี Sea Otter มาป่วนให้รู้สึกเศร้าโศกเสียใจหรือตายนะครับ เนี่ย สบายสบายแบบเนี้ยผมบอกเลยเนี่ยตีตัวนี้โชว์ด้วยอะตีแบบให้เสียเวลาด้วยก็ยังเจอนี่เจออีกแล้วเป็นยังไง <laughs> ใครไม่มาก็แล้วแต่แต่ผมมาครับเพราะว่ามันไม่มีคนเลย และอย่างที่บอกนะช่องผมก็ไม่ยังอ่าเพื่อนๆที่ตามก็ไม่เยอะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเผยแพร่ออกไปก็ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆก็ไม่ก็มาได้นะผมว่าคนไม่เยอะหรอกต่อให้คนเยอะอย่าลืมนะครับว่า monster ที่เป็นเข้เล็กอ่ะส่วนใหญ่เขาจะอยู่ประมาณช่วงครึ่งบนอ่ะประมาณเขาเรียกว่าอะไรอัตราส่วนก็สามต่อหนึ่งอ่ะเออ Sea Otter หนึ่งนะครับแล้วก็เออเข้เล็กเนี่ยประมาณสามอัตราส่วนนะคือตีเป็นแผนที่นะ เจออีกแล้วสามตัวรวด เป็นเพื่อนคิดเอาดูคิดเอาเองนะครับผม <laughs> เฮ้ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะไม่มาไม่ได้แล้ว ใครไม่มาก็ช่างนะผมผมไม่รู้ด้วยนะบอกแล้วนะ อันนี้คือคือถ้าเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยเก็บที่นี่ไม่เร็วหรอกก็ใช่ก็ใช่อยู่ถ้าเกิดเรามีเขาเรียกว่ามีปาร์ตี้ที่ดีนะครับก็อาจจะไปที่แม่มดหรือ ไปที่ไฮออกถ้ามีงบประมาณบ้างเล็กน้อยก็ไปไฮออกได้นะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะ มาแบบใช้เดี่ยวนะผมก็แนะนำว่าแบบนี้แหละ เนี่ยเห็นไหมผมเดินกี่ก้าวครับเจอหนึ่งตัวเจอสามตัวตลอดนี่เจออีกแล้วเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกว่ามันเยอะมาก
ว้าว
อ่านี่คือ ผมว่าหลายคนก็น่าจะรู้แหละแต่เพื่อนๆมือใหม่น่าจะไม่เคยรู้นะครับ เพราะว่าเพราะที่ผมเห็นน่ะคนส่วนใหญ่ก็จะไปเก็บแมวน้ำเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไปเก็บเข้เล็กในเมื่อกี้ใช่ไหมแต่อันเนี้ยเป็นอีกแบบหนึ่งที่คนอ่ะไม่เคยมาผมไม่ค่อยเห็นนะไม่ค่อยเห็นคนมาเก็บเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากให้เพื่อนๆลองดูนะครับนี่เห็นไหมเจออีกแล้วสองตัวนี่นะผมตีตัวอื่นด้วยนะ เออแต่แบบเมื่อกี้ผมไม่ค่อยได้ตีเห็ดตีอะไรเลยนะ อืมเพราะฉะนั้นผมมองว่าอันนี้คือเราเปรียบเทียบแค่บัฟเดียวนะครับคือสี่นาทีถ้าเกิดเพื่อนๆเน้นแบบเอ่อปริมาณเช่นถ้าเน้นล่อเป็นกัมอ่ะผมมองว่ามันได้เยอะมากแป๊บเดียวเนี่ยหนึ่งร้อยอย่างแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ดีไม่ดีนะถ้าเพื่อนๆเล่นคนเดียวครับอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออถ้าเล่นคนเดียวอ่ะ ไปแม่มดถ้าไปแม่มดถ้าไม่มีปาร์ตี้นะครับบางคนเห็นนะไปตีคนเดียว มันอาจจะมีปริมาณเยอะแต่ว่าเราอาจจะตายหรือไม่ปลอดภัยเพราะว่าเลเวลเรายังไม่เยอะถูกไหมครับ แต่ถ้ามาที่เนี่ยผมมองว่าปลอดภัยครับเห็นไหม ผมแทบยังไม่ได้ฮิวอะไรเลยก็สบายๆ เลเวลห้าสิบ up มาที่นี่สบายอยู่แล้วแล้ว quest มันอ่ะก็คือแค่ห้าสิบถึงเจ็ดสิบถูกไหมเพราะฉะนั้นสาย AGI นะผมมองว่ามาได้สบายบือสะดือโบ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  เออเนี่ยเจออีกแล้ว เห็นไหมแป๊บเดียวเห็นไหมผมจะเก็บแป๊บเดียวจะถึงหนึ่งร้อยแล้วนะครับ ไม่ได้ยากเลยมอนมันเยอะเหลือเกินเจออีกแล้วหนึ่งตัว <laughs> อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะอ่ะโอเคเอาเป็นว่าก็ให้เพื่อนๆลองเปรียบเทียบเอาเองนะครับนี่ขนาดแบบเคเล็กเมื่อกี้ที่คนไปฮิตฮิตอ่ะ ตอนเช้าไม่มีคนแย่ง ผมก็ยังมองว่ามันยังน้อยกว่าที่นี่แล้วเพื่อนๆคิดดูนะครับถ้าเป็นตอนค่ำที่ไหนจะเยอะกว่ากันครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ โอเคครับ ก็มาแบบสั้นๆ ได้ใจความ สั้นหรือเปล่า ไม่รู้ แต่คิดว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมือใหม่ หรือว่ามือเก่าก็ตามที่อาจจะคิดว่า เอ๊ะ แบบนี้มันไม่ค่อยเยอะหรือเปล่า แต่ผมจะบอกงี้ครับว่า ตัดสินใจเอาเองนะ นี่คือการเปรียบเทียบครับ มันก็คือการแล้วแต่คุณเลย แล้วแต่ เพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เราจะได้มีถ้ามีพอมีกำลังใจจากเพื่อนๆผมก็มีแรงทำคลิปเห็นไหมทำคลิปต่อเนื่องแล้วช่วงนี้ แต่ช่วงไหนที่อาจจะแบบรู้สึกเศร้าโศกเสียใจก็อาจจะ ทำคลิปน้อยลง ก็อย่างอย่าลืมฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ แชร์ไปกลุ่มต่างๆก็ได้ครับ คลิปของผมจะได้ออกไปสู่สาธารณชนบ้างนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ มาเลยมาเลยด่วนๆเร็วๆ